สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการแนะนำสำหรับการแนะนำชักชวนนะครับ บุคคลผู้สนใจนะครับที่จะให้มาใช้ระบบมีเพจของเรานะครับโดยที่จะต้องใช้รหัสส่วนลดของเราด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้ค่าแนะนำไงครับนะวิธีง่ายๆตรงนี้ครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นเข้าไปที่ตรงนี้ครับจัดการค่าแนะนำครับคลิกเข้าไปเลยครับ จะคลิกตรงนี้ก็ได้ครับหรือว่าจะคลิกที่เมนู ME Affiliate ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคเมื่อเข้ามาแล้วนะครับคุณเข้าไป คัดลอกครับนะในส่วนของรหัสส่วนลดนะครับ กดเลยครับที่ชื่อรหัสนะครับปุ๊บ มาครับตอนนี้คุณได้คัดลอกเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับวิธีง่ายสุดเลยครับแล้วก็อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะครับในการ เป็นแผนสร้างรายได้แบบจับเสือมือเปล่าเลยนะครับก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยครับไม่มีต้นทุนใดๆทั้งสิ้นครับง่ายๆเลยครับวิธีการนะครับคุณก็ไปที่ ช่องทาง สื่อสารการตลาดต่างๆของทางมีเพจนะครับไม่ว่าจะเป็นYouTube นะครับ Facebook นะครับหรือว่า TikTok ก็แล้วแต่นะครับ3ช่องทางหลักตรงนี้ครับ คุณสามารถเข้าไปในช่องทางของทางมีเพจแล้วทำการแชร์นะครับ ในส่วนของคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยของมีเพจไปในช่องทางของโซเชียลของคุณได้เลยนะครับแล้วก็คุณก็ใส่ เจ้ารหัสแนะนำเนี่ยครับที่เราเพิ่ง Copy ไปเนี่ยครับเนี่ย ได้เลยครับทีนี้พอคนที่เขาเห็นคลิปของทางมีเพจเนี่ยเขาก็จะเริ่มสนใจนะครับเพราะว่าในคลิปเนี่ย ของเราเนี่ยเราจะไม่มีการให้รหัสส่วนลดที่เป็นของส่วนกลางหรือว่าของทางมีเพจเองนะครับเราจะไม่พูดถึงตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถไปพูดได้เต็มที่เลยครับว่า ถ้าเกิดสนใจจะสมัครนะในส่วนของมีเพจเนี่ยสามารถเอารหัสส่วนลดของคุณเนี่ยไปทำเป็นส่วนลดได้นะลดตั้ง 20% อะไรเงี้ยนะครับคุณสามารถพูดได้เต็มที่เลย ในโพสต์นั้นนะครับนะวิธีการนะครับยกตัวอย่างนะอย่างสมมติคุณไปที่หน้า YouTube ของมีเพจแบบนี้ครับคุณก็ไปเลือกเลยครับว่าคุณจะเอาคลิปไหนในการที่คุณจะไปโปรโมทนะครับนะยกตัวอย่างคลิปนี้ครับเนี่ยแนะนำการทำงานเรื่องของมีแชทบอทนะระบบ AI ผู้ช่วยแชทอย่างเงี้ยนะครับ คุณก็สามารถจะคลิกขวานะครับแล้วก็ Copy นะครับในส่วนของลิงก์นะครับหรือว่าจะไปคลิกเข้าไปก่อนก็ได้ครับ เนี่ยพอคลิกเข้ามาแล้วครับคุณก็ไปตรงนี้ครับเนี่ย ชื่อลิงก์ URL ตรงนี้ครับคุณก็คัดลอกครับแล้วคุณก็ไปเปิด Facebook ของคุณนะครับโพสได้เลยครับแล้วก็คุณก็ ใส่ข้อความไปแล้วก็ใส่เจ้าเนี่ยครับรหัสส่วนลดเข้าไปด้วยครับ นะทีนี้พอคนสนใจเนี่ยที่เขาเป็น เพื่อนของคุณใน Facebook ก็ดีนะครับเหล่านี้พอเขาเห็นเนี่ยและเขาสนใจนะครับเห็นคลิปนี้แล้วอุ๊ยมันน่าสนใจมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับเขาก็จะสมัครครับแล้วเขาก็สมัครเขาก็จะใช้รหัสส่วนลดของคุณนั่นเองง่ายๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผนการสร้างรายได้แบบจับเสือมือเปล่าที่ผมจะแนะนำนะครับ นะประมาณนี้ครับง่ายๆนะในคลิปนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากครับนะแค่การแนะนำเท่านั้นเองครับแล้วเดี๋ยวพอเมื่อคุณแนะนำได้ปุ๊บนะครับก็จะมีข้อมูลลงมาในหน้านี้ครับซึ่งเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับผมจะสอนการดูรายงานในหน้านี้ครับว่าจะดูยังไงบ้างนะครับโอเคครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ